พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พ.ศ. 2534 และแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 8 พ.ศ. 2553 มาตรา 23 วรรค 1 สำนักงานปลัดกระทรวง มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับราชการประจำทั่วไปของกระทรวง และราชการที่คณะรัฐมนตรีมิได้กำหนดให้เป็นหน้าที่ของกรมใดกรมหนึ่งในสังกัดกระทรวงโดยเฉพาะ รวมทั้งกำกับและเร่งรัดการปฏิบัติราชการของส่วนราชการในกระทรวง ให้เป็นไปตามนโยบาย แนวทางและแผนการปฏิบัติราชการของกระทรวง มาตรา 23 วรรค 2 ในกรณีที่กระทรวงมีทบวงอยู่ในสังกัด และยังไม่สมควรตั้งสำนักงานปลัดทบวง ตามมาตรา 25 วรรค 3 จะให้สำนักงานปลัดกระทรวงทำหน้าที่สำนักงานปลัดทบวงด้วยก็ได้ มาตรา 24 การจัดระเบียบราชการในทบวง ซึ่งมีฐานะเทียบเท่ากระทรวง ให้อนุโลมตามการจัดระเบียบราชการของกระทรวง ซึ่งบัญญัติไว้ในมาตรา 18 ถึงมาตรา 23